ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนะครับ Mister Undead man นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว ออเมทริกซ์ ในเกม A Universal Time กันนะครับ ก็ก็อยู่ในเกม Roblox นั่นแหละครับ ก็เอ่อ ออเมทริกซ์ นะครับ ก็มันจะมีวิธีหาเอ่อไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วิธีหา ก็มาตรงนี้เลยครับ ให้คุณเดินมาตรงนี้ เลี้ยวมาตรงนี้ ง่ายๆคือไปที่เอ่อชายหาดนะครับ ถ้าทำได้ เนี่ยครับ เลี้ยวมาตรงนี้เลยครับ โอเค ก็มูด้ามูด้ากันตรงโน้นก็ไม่รู้นะครับ ก็มาตรงนี้เลยครับ ก็ก็ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ก็มาตรงนี้เลยนะครับ ก็ ก็เอ่อไอออเมทริกซ์เนี่ยมันก็จะ spawn อยู่ตรงนี้นะครับ spawn อยู่รอบๆชายหาดนะครับ มันก็จะคล้ายๆอุกกาบาตนะครับอุกคล้ายๆอุกกาบาตเลยครับ แต่เป็นวงกลมสีเทาอะครับ เทาอ่อนนะครับ เป็นรูปร่างคล้ายๆแคปซูลยานอวกาศอะไรก็ไม่รู้อะครับ ก็ถ้าคุณคลิกมันเนี่ย มันจะแทนที่ stand ของคุณไปเลยนะครับ คือสมมติคุณมี stand อันนึง แล้วคุณเจอไอเนี่ย ถ้าคุณกดคุยกับมัน มันจะแทนที่ stand คุณไปเลยนะครับ คือแบบว่า stand คุณมันจะดีหรือเลวร้ายแค่ไหน มันก็จะแทนที่ไปเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นสแตนเลสหรือไม่มี stand ดีกว่านะครับ พูดง่ายก็คือยากุซ่านั่นแหละ <laughs> แนะนำให้เป็นยากุซ่าก่อนนะครับ เออนี่อะไรก็สิก็จะ <laughs> โอ้ quest ผมมาฮะอะไรเออก็นะครับ ก็ตามทางที่บอกไปนะครับ ก็ ก็นั่นแหละครับ <laughs> ก็ตามทางนะครับ ที่บอกไป ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับทางวิธีหานะครับ ก็เราก็จะเริ่มรีวิวกัน เดี๋ยวผมหาดัมมี่ก่อน เออ ดัมมี่อยู่ไหน ดัมมี่ตายแล้วเหรอ ดัมมี่ไปไหนกันหมด เอ่อ ดัมมี่ Where are you อ่าอ่าเจอแล้วครับ โอ้โอ้โห แล้วใครมันเอาไปไว้ตรงโน้นวะน่ะ เอ้ย น้องบ่าวลงมาได้เปล่า <laughs> น้องบ่าวลงมาได้เปล่า ลงมาไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนสแตนนะครับ แล้วก็ตบมันลงมาครับ รอแป๊บนึง ไปไปไป let's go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  man let's go man let's go let's go โอ้ยใครหัวเราะวะน่ากลัวอ๋ออ๋อทันจิโร่ <laughs> ทันจิโร่หัวเราะน่ากลัวนะเอ้ยทันจิโร่อะไรเหรอดูเดือดพิฆาตอสูรจนหลอนแล้วผมอ่ะมันชื่ออะไรนะโจทาโร่เออโจทาโร่หัวเราะน่ากลัวนะ ครับผมดูดาบพิฆาตอสูรจนหลอนนะครับดรีมดูดาบพิฆาตอสูรจนหลอนแล้วนะครับปัจจุบันก็วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวออเมทิกนะครับก็ผมผมเออเออนี่นี่ผมบอกจุดจุดเกิดไปยังครับผมบอกจุดเกิดไปยังน่าจะบอกแล้วนะครับผมน่าจะบอกจุดเกิดไปแล้วนะเออก็ก็ถ้ายังไม่ได้บอกก็ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แต่น่าจะบอกไปแล้วครับก็ผมก็จะมารีวิวออเมทิกกันนะครับก็วิธีเลือก stand นะครับก็กด Q อย่างนี้นะครับแล้วก็ดูเลือกดูเลือกเอาเลยนะครับว่าจะเอา stand ตัวไหนครับก็จะเป็น Diamond Head Head Bar แล้วก็ Head Bar นะครับแล้วก็ X Lab อ่ะหรือตัวอะไรเนี่ยใครรู้ใครรู้คอมเมนต์นะครับตัวอะไรไม่รู้ครับก็เลือกจาก Heat Bar นะครับหวานมันโมเดลไม่โหลดโอเคครับแล้วก็จะเป็นตัวไฟๆอย่างนี้ครับกด P ถ้าโพสจะข้อแขนทำทำไมก็ไม่รู้เออแล้วก็ skill เราก็จะเริ่มต้นกันเลยนะครับโดยที่ท่าต่อยต่อยเข้าทีละแปดนะครับโอเคก็จะดูท่าต่อยกันนะครับตึ๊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 บโอเคครับต่อยข้อสุดท้ายครับหกสิบสี่ skill E ครับโชโชช skill พวกนี้จะไม่มีผลกับ dummy นะครับ skill R ก็ครับเออเดี๋ยวผมจะรีวิว skill E ช้าๆให้ใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรา skill มัน cooldown ก่อน แขน แขน skill E ครับ เป็นการปล่อยไฟรัวๆนะครับ ก็เป็น Fireball Generation นั่นเองนะครับ เอ้า เมื่อกี้ก็ก็ติดอีก skill R นะครับ เป็นปล่อย เอ่อ บอลไฟยักษ์ไปนะครับ เป็น Pyrokinesis อะไรก็ไม่รู้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ ก็เป็นบอลไฟยักษ์นะครับ เมื่อกี้ ก็ทำ damage เยอะอยู่นะครับ ผมลองเอาไปฟรีๆแล้ว แล้วก็ตัว T นะครับ กดตัว T ก็เป็นการต่อย ต่อย combo อย่างนี้ครับ เข้าทีละแปดนะครับ ตอนสุดท้ายเข้าทีละห้าสิบสี่ แล้วก็ burn ติด burn ครับ burn ครับ burn ต่อไปครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น <laughs> ตัวต่อไปครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Diamond Head นะกัน แล้วกันนะครับ ผมจะเรียงตัวนะครับ ก็ Diamond Head นะครับ skill skill ต่อยปกติก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ ก็รู้สึกมันจะไม่มีต่อยกระเด็นฮะ ก็ไม่รู้ครับว่าผมพลาดไปหรือเปล่า ก็ต่อมานะครับ ก็โอ้แหลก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  ใครมันยิงลูกศรแห่งความรัก เพียงจริง ก็กด E นะครับ กด E เป็นการต่อยครับ ต่อยนะครับ แล้วก็ศัตรูจะแก้แช่แข็งนะครับ เป็นการ stun นะครับ แล้วก็จะทำ damage สามสิบนั่นเอง ส่วน skill R ครับ เป็นการเอาคริสตัลขึ้นมาจากพื้นนะครับ ก็จะ damage สี่สิบนะครับ โอ้ and แล้วก็ โอ้ย ใคร แล้วก็กดตัว T นะครับ กดตัว T กดตัว T จะเป็นการต่อย ต่อย แบบ เป็นการต่อยแบบ นั่นแหละครับ ดัมมี่ผมตายแล้วอะ <laughs> ดัมมี่ผมตุยแล้ว ก็ผมจะมาอธิบายช้าอีกครั้งนะครับ ก็ skill E ครับ เป็นการต่อย อ๋อ ผมต่อยพลาด ว้าว นะครับ ต่อย skill E นะครับ ต่อยนะครับ ก็จะทำการแช่แข็งแช่แข็งศัตรูไว้ในคริสตัลนะครับ ทำ damage สามสิบนะครับ ส่วน skill R นะครับ ก็เป็น skill แบบพวกน้ำแข็ง ปล่อยน้ำแข็งออกมาจาก เอ้ย ปล่อย ปล่อยคริสตัลขึ้นมาจากพื้นนะครับ ทำ damage สี่สิบนะครับ ส่วน skill T นะครับ ก็ต่อย แหลกแปลกโอ้ man จะรีวิว โอ้ เอาเป็นว่านะครับ กด กดตัว T นะครับ ก็จะเป็นการต่อยตึ๊บ ตึ๊บ ทำ damage นะครับ สามสิบนะครับ เพราะตีทีละสิบห้านะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ปึ๊ด เป็นตัวครับ ตัวต่อไปครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ จำชื่อไม่ได้ แล้วผมก็ไม่ได้ดูเบนเทนมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อน เอาขอบคุณเพื่อน คราวนี้มันดูวุ่นวายนะครับ ตอนแรกก็เงียบเงียบผมผมอัดปุ๊บอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
やれやれ。
ก็เป็นประมาณนี้แหละครับตอนผมอัดนะครับ โอ้แมน ไม่เคยมีใครให้ผมรีวิวดีๆเลยนะไม่ว่าจะเซิร์ฟไหนก็ตามนะครับ ก็ กดตัว E นะครับ ตัว E ไอตัวนี้ครับ กดตัว E ก็เป็นการต่อยนะครับ แล้วตัวเรานะครับ ก็จะไปวิ่งบนเอ่อรอบตัวรอบตัวศัตรูนะครับก็ทำ damage ทีละสิบนะครับตอนสุดท้ายนะครับแปดสิบนะครับ ส่วน skill R จะเป็นการพุ่งด้วยความเร็วนะครับ เป็นวิ่งด้วยความเร็ว แล้วศัตรูก็จะหยุดเวลาชั่วครู่นะครับ ส่วน skill T ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นการต่อยสองครั้ง แบบรวดเร็วนะครับ ทำ damage เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ผมผมก็ไม่ได้ดู ไม่ได้ลอง เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมจะลอง test กับคนดูนะครับ สิบห้ากับสามสิบนะครับทำเป็น damage ทีละสิบห้านะครับ ก็ ก็ เออก็ ก็กลับโหมดเดิมไม่ได้นะครับ ก็โพสไปก่อนแล้วกันครับ อืม นี่นะครับ ก็นี่คือคือจบแล้วนะครับสำหรับ ออเมทริก เพราะว่าแต่ละตัวนะครับ มันมีสามตัวนะครับ แล้วแล้วแต่ละตัวมันก็มีแค่สาม skill นะครับ มันก็เป็นอะไรที่เพี้ยนมากๆเลยนะครับ ทั้งที่แต่ละตัวมีแค่สาม skill นะครับ ผมอยากให้มาเขาอัปเดตมากกว่านี้นะครับ ก็ตอนนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แต่ไม่กดแชร์ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ